ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมีปลามา แบ่งปันนะครับมีปลากัดมาแบ่งปันกันนะ นะครับไปดูปลาในชุด เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง เป็นปลาตัวผู้ นะครับเป็นปลาตัวผู้เป็นปลาในคอก Red Cop มุกทองนะครับ Red Cop มุกทองนะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดปลาประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ขนาดปลาประมาณ หนึ่งจุดห้า นะ นะครับทรงสวยนะครับทรงสวย นะครับทรงสวยสีสวยปลานะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยว จะ ทิ้ง คิว อาร์ Code นะครับเดี๋ยวทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้นะครับถ้าสนใจก็ add ไลน์มาได้นะครับ add ไลน์มาได้นะครับ หนึ่งพัน ส่งฟรีนะครับไม่มีค่าส่งนะครับ ถ้าซื้อห้าร้อยบาทขึ้นไปไม่มีค่าส่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดาเราไปดูปลาใน ชุดที่สองนะครับ อ่ะเรามาดูปลาในชุดที่สองนะครับ ปลาในชุดที่สองเป็นปลาในชุด Yellow Galaxy มุกทองนะครับ เป็นปลาในชุด Yellow Galaxy มุกทองนะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ ขนาดปลาประมาณ หนึ่งจุด ห้า นะครับขนาดปลาประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ add ไลน์ คิว อาร์ Code ไว้นะครับ ขนาดปลามัน หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นปลาเพศผู้ นะครับยังไม่ผ่านการรัดปลาสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ อ่ะ เอ สอง นะครับ หนึ่งพัน บาท อ่ะเดี๋ยวเราไปดูปลาชุดต่อไปนะครับต่อไปนะครับเรามาดูปลาในชุด เอ สาม กันบ้าง ปลาในชุด เอ สาม เป็นปลาในคอก multicolor อ่ะ เป็นปลาในคอก multicolor นะครับ ขนาดปลาประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า นะเป็นเพศผู้ นะครับเป็นเพศผู้ขายในราคา หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน นะครับขายในราคา หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับ สวยนะ นะครับ multicolor เพศผู้ นะครับราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ขนาดปลา หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า นะยังสวยนะครับลายหลากสีมาก นะครับปลายังไม่ผ่านการรัดสมบูรณ์แข็งแรงแน่นอนนะครับปลาขนาด เอ สาม นะ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูปลาในชุด เอ สี่ กันบ้างนะครับ ปลาในชุด เอ สี่ นะครับเป็นปลาในคอกนีโม่ นะครับเป็นปลาในคอกนีโม่นะอย่างสวยนะตัวผู้ นะครับยืนน้ำอย่างสวยเลยนะครับยืนน้ำอย่างสวยเลย ขนาดปลาประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับขนาดปลาประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับปลาอย่างสวยนะครับตัวนี้ขายอยู่สองร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ขายอยู่สองร้อยบาทนะครับอย่างสวยเลยนะครับทรงสวย นะปลายังไม่ผ่านการรัดนะครับสมบูรณ์แข็งแรงแน่นอนนะครับเอาไปตำพ่อปลาได้สบายสบายเลยนะครับ ค่าส่ง แปดสิบ นะครับ ค่าส่ง แปดสิบ ทุกชุดนะนะครับ แต่ถ้าซื้อครบ ห้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลาในชุด ตัดไปนะครับ นี่ปลาในชุด เอ สี่ นะครับ เดี๋ยวไปดูปลาในชุด เอ ห้า กันบ้างนะครับ ชุด เอ ห้า นะครับ ปลาในชุด เอ ห้า เป็นปลาในคอก multicolor นะครับ ปลาชุด เอ ห้า เป็นปลาในคอก multicolor นะ อย่างสวยนะครับ ขนาดปลาประมาณ หนึ่งจุดสาม นะครับ ขนาดปลาประมาณ หนึ่งจุดสาม นะ แต่ยังสวย นะครับ ตัวนี้นะครับขายในราคา สองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ขายในราคา สองร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้นะครับ เดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้นะครับ คิว อาร์ Code ถ้าสนใจก็สแกนมาได้นะครับ สอบถามราคากันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถแอดไลน์มาสั่งได้นะ เดี๋ยวไลน์แล้วก็เฟซนะครับ จะปักหมุดเลยนะครับ สวัสดีครับ